หลายคนกำลังจับตามองในเรื่องของการนำพี่น้องประชาชนคนไทยกลับจากประเทศอิสราเอลเมื่อกลับมาแล้วยังไงต่อล่ะคะทีนี้มีการเปิดสิทธิประโยชน์แรงงานไทยค่ะที่เป็นสมาชิกของกองทุนที่จะได้รับจากกองทุนช่วยเหลือคนงานที่ไปทำงานอย่างต่างประเทศค่ะ
ใช่
รัฐบาลนะคะโดยกระทรวงแรงงานพร้อมที่จะดูแลแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบในอิสราเอลสำหรับแรงงานไทยที่เป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนงานนะคะที่ไปทำงานยังต่างประเทศและอยู่ในความคุ้มครองเบื้องต้นจะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะอย่างในประเทศเองเนี่ยเมื่อกลับมาแล้วประสบกับปัญหาจะต้องเดินทางกลับประเทศไทยเนื่องจากภัยสงครามจะได้รับเงินรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็มีการรับรองจากแพทย์ว่าทุพพลภาพหรือว่าจะต้องได้รับการสงเคราะห์จะได้รับเงิน สามหมื่น บาทค่ะหากเสียชีวิตในต่างประเทศจะสงเคราะห์จำนวน สี่หมื่น บาทแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการจัดการศพในต่างประเทศเท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สี่หมื่น บาทด้วยกันสำหรับสวัสดิการตามกฎหมายในประเทศอิสราเอลนะคะก็จะมีทั้งประกันการทำงานแล้วก็ที่นายจ้างจะต้องจ่ายกรณีที่บาดเจ็บหรือว่าพิการตามการรับรองของแพทย์จะแบ่งออกเป็นเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บอยู่ที่ สิบถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับเงินก้อนเดียวเลยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น บาทค่ะถ้าเกิดว่าบาดเจ็บเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจะได้รับเงินเป็นเดือนทุกเดือนจนกว่าจะเสียชีวิตโดยประเมินจากความสูญเสียนะคะส่วนกรณีที่เสียชีวิตภรรยาและบุตรค่ะก็จะได้รับเงินเดือนทุกเดือนด้วยเช่นเดียวกันจนกว่าภรรยาจะแต่งงานใหม่หรือว่าบุตรเนี่ยมีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ซึ่งถ้าเกิดคิดเป็นเฉลี่ยแล้วเนี่ยภรรยาจะได้ประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ บาทต่อเดือน
ครับ
ส่วนบุตรเนี่ยจะคิดเป็นเงินจะอยู่เป็นช่วงกว้างๆอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทถึงประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนค่ะ
ทั้งนี้นะครับ แรงงานไทยที่เป็นสมาชิกกองทุน สามารถยื่นเอกสารหลักฐานเพื่อรับสิทธิประโยชน์ได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดที่ท่านสังกัดอยู่ หรือเป็นภูมิลำเนานะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมในเบื้องต้นนะครับสำเนาบัตรสมาชิกกองทุน วงเล็บนะฮะถ้ามี
ค่ะ
สำเนาหนังสือเดินทางทุกหน้าที่ที่มีข้อมูลที่มีตาประทับ ถ้าไม่ได้ประทับตาวันที่กลับเข้าไทยนะฮะให้แนบสำเนาบัตรโดยสารเครื่องบินวันที่เดินทางกลับเข้าภูมิลำเนาหรือว่าประเทศไทย สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาใบอนุญาตการทำงาน หรือว่าสำเนาวีซ่าทำงาน สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารของผู้ยื่นคำร้องธนาคารใดก็ได้นะครับ พร้อมกรอกแบบฟอร์ม เค ที บี Corporate Online นะครับ
ค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมถ้าฟังไม่ทันไปที่กรมการจัดหางานครับ หนึ่งหกเก้าสี่